นะครับจัดกล้องนิดนึงนะครับ อ่าฮะ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ อ่าสวัสดีนะครับ ที่กำลังทยอยเข้ามานะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดในประเด็นที่โพสต์ไว้เลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างกลุ่มปิดนะครับกลุ่มปิดกับกลุ่มสาธารณะอ่ามันจะมีอยู่สองกลุ่มนี้แหละที่ผมเปิดติวอยู่ นะครับหลายๆคนก็เข้ามาในกลุ่มติวของผมเยอะมากนะครับ เป็นหมื่นหลักหมื่นเลยนะครับกลุ่มติวกฎหมายนะครับแล้วก็ดูใน YouTube ก็เยอะนะครับมันมีความเป็นมาเป็นไปนะครับในการกำเนิดกลุ่มติวหรือว่าการทำคลิปลงใน YouTube นะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบความเป็นมาเป็นไปก็เข้ามาในกลุ่มติวอย่างเดียวเลย นะครับเข้ามาแล้วก็ เลื่อนดูคลิปติวนะครับเทคนิคต่างๆที่ผมสอนไปนะครับเข้ามาดูนะครับโดยไม่ได้ รู้ถึงความเป็นมาเป็นไปของกลุ่มว่ามันกำเนิดขึ้นมายังไงแล้วมันติวกันยังไงกลุ่มปิดกับกลุ่มสาธารณะทำไมวะมันต้องมีสองกลุ่มนี้ด้วยทำไมไม่รวมกลุ่มกันเลยจะติวแยกกันทำไม นะครับอ่าเพื่อนๆก็กำลังทยอยกันเข้ามานะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ หลายๆคนก็โพสต์ถามเข้ามาในข้อความส่วนตัวของผมนะครับ ทีละคนสองคนนะครับสามคนสี่คนห้าคนพอหลายคนเขาก็ขี้เกียจพิมพ์ตอบนะครับซึ่งคำตอบพวกเนี้ยผมก็ได้เขียนไว้ในโพสต์ของกลุ่มติวอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปอ่านกันนะครับโพสต์ที่ผมปักหมุดไว้ในกลุ่มติวกลุ่มติวฟรีนะครับกลุ่มติวสาธารณะ ผมก็โพสต์ไว้ในโพสต์ที่ปักหมุดอยู่แล้วนะครับ แต่ อ่า ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับถ้าเสียงชัดเจนก็กดไลค์มาก็ได้นะครับ อ่าจะได้รู้ว่าอ่าเสียงไมค์มันชัดนะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็กล่าวว่าจะ แชร์ไลฟ์สดครั้งนี้ลงใน YouTube ด้วยนะครับ หลายๆคนก็คงไปสอบกพอยู่ก็คงไม่ว่างในการฟังนะครับอ่าโอเคนะครับเราก็มาเริ่มพูดกันเลยว่าทำไม สองกลุ่มเนี้ยนะที่ผมโพสต์ไว้แต่ตอนต้นใช่ไหมครับสองกลุ่มเนี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไง เนี่ย ทำไมต้องมีการติวในสองกลุ่มนี้ด้วยทำไมไม่รวมกลุ่มติวเลยหลายคนก็คงจะ สงสัยนะครับ อ่าผมจะวาดภาพให้ดูนะครับประกอบ เพื่อให้เข้าใจตรงกันชัดเจนนะครับมากยิ่งขึ้น การก่อกำเนิดกลุ่มติวนะครับสำคัญมากนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับใครที่อยู่กลุ่มปิดอยู่แล้วก็จะได้เข้าใจใครที่อยู่ในกลุ่มติวฟรีนะครับกลุ่มปิดนี่พูดกันตรงๆเลยนะครับก็คือเสียเงินในการเข้าติวนั่นเองเออไม่ต้องพูดมาลีลาอารัมภบทนะครับกลุ่มปิดเนี่ยคือเสียเงินในการเข้าติว นะครับกลุ่มสาธารณะนี่ก็คือดูฟรีนะครับก่อนอื่นเริ่มแรกเลยนะครับผมก็ทำคลิปติว นะครับ ผมทำติวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับการติวท้องถิ่นสนามใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับคลิปแรกที่ผมทำลงไปก็คือคลิปติวพรบอบต นะครับแล้วก็ทำพรบเทศบาลไปด้วย นะครับในระหว่างนั้นผมก็ติวในสนามอื่นๆด้วยติวปริญญาตรีด้วยนะครับผมจบนิติศาสตร์ผมก็ติวกฎหมายให้กับน้องๆระดับปริญญาตรีนะครับติวแบบคิดเงินนะครับติวทาง Facebook ติวแบบคิดเงินนะครับฟังดีๆอ่าทีนี้ผมก็เลยมาทำคลิปติวพวกอบตเทศบาลลงใน YouTube แล้วก็ทำคลิปติวนะครับเป็นคลิปวิดีโอลงในหน้า Facebook ของผม Facebook ส่วนตัวนะครับผมทำแบบ อ่ายังไงล่ะอยากจะแบ่งปันความรู้ที่ผมมีนะครับเพราะผมทำงานอยู่ในเทศบาลผมทำงานอยู่ในอบตแล้วแนวข้อสอบวิธีการคิดพวกตัวบทต่างๆนะครับผมก็มีความรู้ทั้งในทางทฤษฎีและในทางปฏิบัติเพราะผมทำงานอยู่ในอบตไงผมทำงานอยู่ในเทศบาลไงสองหน่วยงานเนี้ยผมทำงานอยู่โอเคไหมครับเออผมก็เลยทำคลิปติวพอทำคลิปติวเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ มีคนชอบ มีคนชอบมีคนเข้าใจมีคนชอบลักษณะการติวของผม นะครับที่ผมโพสต์ลงไปในทาง YouTube บ้างในช่องของผมนะครับแล้วโพสต์ลงไปในหน้า Facebook ส่วนตัวของผม เกิดคนชอบทำยังไงครับทีนี้เขาก็เข้ามาในกล่องข้อความของผมเข้ามาหลายคนนะครับมีน้องๆมีพี่ๆนะครับบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณโย่งแม่งติวแล้วติวเข้าใจวะใช้ภาษาชาวบ้านนะครับฟังแล้วรู้เรื่อง เขาบอกว่าอ่าครับครับขอบคุณครับผมบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ลองติวอีกล่ะ ทำติวอีกสัก สองสาม พรบสิทำแบบติวครบทุกเนื้อหาเลยนะไอ้สามพรบเนี่ยนะครับสมมุติว่ามันพรบหนึ่งใช่ไหมครับพรบอบตอย่างเงี้ยมันมีแปดสิบมาตราทั้งหมดเขาบอกว่าติวทั้งหมดเลยเนื้อหาแปดสิบมาตราเนี่ยคุณโย่งลองติวดูสิพรบเทศบาลอย่างเงี้ยสมมุติมันมีอ่าหนึ่งร้อยมาตราอย่างเงี้ยคุณโย่งก็ลองทำคลิปติวดูสินะครับผมก็เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมทำให้แล้วกันนะเพราะตอนนี้เพราะผมก็ทำงานอยู่ผมมีงานประจำของผมทำอยู่นะครับผมไม่ได้เป็นติวเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้มีอาชีพเป็นติวเตอร์นะครับเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับอ่าผมเป็นพนักงานเทศบาลนะครับแล้วผมก็มาทำงานในอบตนะครับตอนนี้ผมบรรจุนะครับเป็นนิติกรนะครับบรรจุนี่คือรับราชการนะครับผมมีงานประจำอยู่นะครับผมไม่ได้เป็นติวเตอร์นะครับผมไม่ได้เป็นอ่าผมไม่ได้เป็นติวเตอร์แบบมีสถาบันอะไรเงี้ย โอเคนะครับทีนี้ผมก็เลยทำคลิปติวขึ้นมาสามพรบฟังดีๆนะครับ ผมก็เลยทำคลิปติวขึ้นมาสามพรบก็คือพรบ อบตพรบอบจและพรบเทศบาล นะครับสามคลิปนี้เนี่ยความยาวรวมทั้งหมดติวครบทุกเนื้อหาอ่าไม่ใช่ครบทุกเนื้อหาติวครบทุกมาตรานะครับที่ใช้ในการสอบของสามพรบเนี่ยคลิปสามพรบเนี่ยยาวรวมสิบชั่วโมงนะครับเทคนิคอะไรต่างๆผมติวให้เลยนะครับตอนนั้นนะครับผมติวก็ติวแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับติวแบบเออแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขากำลังต้องการสอบแต่เขาอ่านเองแล้วเขาไม่รู้เรื่องผมก็เลยติวให้ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับติวแบบฟรีๆก็ติวเออก็ติวว่างๆผมก็ทำคลิปติวให้นะครับตัดต่ออะไรลงใน YouTube นะครับช่องทางแรกลงใน YouTube ช่องทางที่สองผมลงในหน้า Facebook ส่วนตัวของผม นะครับลงหน้า Facebook ส่วนตัวนั่นแหละทีนี้พอเราโพสต์ลงไปในหน้า Facebook ใช่ไหมคลิปครับคลิปต่างๆที่เราโพสต์ลงไปเนี่ยมันก็จะดันกันคลิปมันจะไม่ต่อเนื่อง ไอ้สามพรบเนี่ย ที่ผมติวไปผมจะซอยเป็นคลิปสั้นๆนะครับมันมีหลายคลิปนะครับมีสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ คลิปนั่นแหละสามพรบนะครับผมจะอธิบายคลิปละสี่สิบนาทีคลิปละสามสิบนาทีประมาณนี้ใช่ไหมครับทีนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็เลยโพสต์เข้ามาบอกเอ้ยโย่งดังนั้นโย่งก็ตั้งกลุ่มสิทำเป็นกลุ่มจะง่ายกว่าทำเป็นกลุ่มติว เพราะว่าเราสามารถโพสต์คลิปวิดีโอลงไปในกลุ่มติวได้แล้วเรียงลำดับเลยคลิปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราสามารถเรียงคลิปวิดีโอไว้ตรงนั้นได้ เวลาใครที่จะเข้าไปดูนะครับก็สามารถกดดูคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามคลิปที่สี่ได้เลยโดยคลิปต่างๆมันจะไม่ดันกันหาดูง่ายมันจึงเกิด กลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยผมจะให้ดู ให้มันเข้าใจตรงกันนะครับ มันจึงเกิดกลุ่มติวทาง Facebook ขึ้นมา มันจึงเกิดกลุ่มติวทาง Facebook ขึ้นมาก็คือกลุ่มติวสาธารณะ พูดง่ายๆนะครับก็คือติวฟรีนั่นเองสามพรบถูกต้องไหมครับชื่อกลุ่มอะไรครับกลุ่มเนี้ย หลายๆคนก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับหลักหมื่นเลยนะครับกลุ่มนี้ ชื่อกลุ่มมันก็คือติว กฎหมาย ภาคก ท้องถิ่น โดย ชื่อกลุ่มโคตรยาวเลยโย่ง กฤษพงศ์ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเออเขาบอกให้เราติวฟรีเราก็ติวฟรีเราว่างเราก็ติวฟรีเพราะงานประจำเราก็มีอยู่นะครับเราทำงานอยู่เขาบอกให้เราติวฟรีเราก็ติวฟรีอยู่ตรงไหนกลุ่มที่ว่านี่เดี๋ยวผมให้ดูอยู่ในคอมเลย นะครับ จะได้ไม่ได้ว่ามั่วนะครับเนี่ย เนี่ยกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มติวฟรี เนี่ยติวกฎหมายภาคกท้องถิ่น โดยโย่ง กฤษณ์พงศ์นี่ครับกลุ่มนี้ไงที่หลายๆคนเข้ามาสมาชิกหลักหมื่นเลยนะครับกลุ่มนี้เยอะมากนะครับ แล้ว คลิปต่างๆมันก็จะเรียงไว้อยู่ในโพสต์ที่ปักหมุดของกลุ่ม คลิปต่างๆมันก็จะเรียงไว้อยู่ในโพสต์ที่ปักหมุด แล้วมันก็มีเงื่อนไขที่ผมกำหนดไว้ว่าใครที่จะเข้ามาดูคลิปฟรีของผมฟังดีๆนะพี่ใครที่จะเข้ามาดูคลิปฟรีของผมในกลุ่มนี้น่ะ ผมโพสต์อย่างนี้ตั้งแต่ตอนจันอ่าตั้งแต่ตอนจัดกลุ่มจัดตั้งกลุ่มนี้ตั้งแต่วันแรกนะครับกลุ่มนี้ผมสร้างมาผมก็เขียนแบบนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนมาอ่านเท่านั้นเองก็คือเข้ามาในกลุ่มก็จะเข้ามาดูคลิปอย่างเดียวเข้ามาดูคลิปอย่างเดียวแล้วก็เลื่อนดูเลื่อนดูไม่ใช่นะครับคุณดูผิดวิธีแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ใช่ไหมครับที่คุณเป็นสมาชิกกันอยู่ กลุ่มนี้ พอคุณเข้ามาที่โพสต์ที่ปักหมุดปุ๊บนะครับของกลุ่ม มันก็จะมีกติกาที่ผมตั้งไว้ในกลุ่มผมบอกว่าไงครับเรียนฟรีสามพรบที่ทุกตำแหน่งจะต้องสอบ เอกสารแนวข้อสอบโหลดฟรีลิงก์อยู่ใต้คลิปติวเต็มฝีมือไม่มีกักความรู้เทคนิคเอกสารต่างๆใครที่เคยดูคลิปติวผมทำทาง YouTube ดูในคอร์สนี้ดีกว่า เพราะคอร์สนี้มันเรียงไว้หมดแล้วใช่ไหมครับผมจะพิมพ์ไว้แบบนี้ตั้งแต่ตอนต้นเลยพี่ พี่ๆเขาบอกว่าไอ้โยงก็ติวฟรีสิผมบอกอ้าวติวฟรีก็ติวฟรีผมก็ทำกลุ่มนี้ขึ้นมา แล้วคลิปติวฟรีทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้สามพรบใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเงื่อนไขตรงเนี้ยด้านบนเนี้ยไม่ค่อยมีคนเข้ามาอ่านนะครับ ถ้าอ่านครบจะเจออะไรครับเงื่อนไขก็คือกฎกติกาใครก็ตามที่จะเข้ามาในกลุ่มเนี้ยผมเป็นคนก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาดังนั้นกฎกติกาต่างๆผมย่อมมีอำนาจ ตั้งกฎกติกาขึ้นมาในกลุ่มนี้นะครับใครที่จะเข้ามาดูคลิปฟรีในกลุ่มนี้คุณต้องอ่านเงื่อนไขของผม ขั้นตอนการเรียนฟรี สามพรบหนึ่งกรอกชื่อนามสกุลชื่อเล่นอายุอาชีพสองรอการยืนยันจากผมเพื่อเข้ามาในกลุ่มติว ต่อมานะครับขั้นตอนเนี้ยผมเลยบอกว่าขั้นตอนการสมัครเรียนคอร์สติวเต็มทุกรูปแบบอ่าคอร์สติวเต็มนะครับทุกพรบที่ใช้สอบหนึ่ง พอติวจบครบสามพรบแล้วถ้าใครชอบวิธีการติวแบบนี้คือวิธีการติวของผมนี่แหละบ้าๆบอๆของผมนี่แหละก็สามารถติวเต็มต่อได้ก็คือติวคอร์สเต็มในส่วนพรบที่เหลือได้นะครับในการเรียนค่าเรียน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าใครไม่ชอบวิธีการติวติวแล้วไม่เข้าใจคิดว่าอ่านเองแม่งดีกว่าดูคุณโย่งติวก็ไม่ต้องติวต่ออันเนี้ยผมก็ไม่ว่ากันผมเคารพในการตัดสินใจของทุกๆคนครับผมเพราะคุณมีสิทธิ์จะเลือกผมจึงติวให้คุณดูฟรีเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะเรียนต่อหรือไม่ถ้าคุณชอบคุณก็สมัครเรียนถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องเรียนกับผมแค่นั้นเองนะครับแล้วผมก็โพสต์ลิงก์คลิปติวทั้งหมดไว้นะครับสามพรบเห็นไหมครับคลิปพรบอบจคลิปหนึ่งเนี่ยนี่คือลิงก์ของมัน นี่คือลิงก์ของมันคุณก็แค่กดเข้าไปดูมันก็จะมีคลิปให้คุณดูคลิปพรบอบจคลิปสองคลิปพรบอบจคลิปสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปหกไปเรื่อยๆจนครบสามพรบนะครับพอติวครบสามพรบเสร็จปุ๊บผมยังติวสรุปรวบยอดทั้งสามพรบนี้ให้เห็นอีกถึงจุดแตกจุดต่างจุดเหมือนจุดคล้ายที่ข้อสอบมันนิยมนำออกข้อสอบอีกห้าคลิปนะครับเนี่ยครับสรุปพรบอบจเทศบาลก็คือผมเปรียบเทียบไม่เห็นเลยว่าสามพรบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง เห็นไหมครับ ทีนี้พอติวจบครบทั้งสามพรบเสร็จปุ๊บนะครับคนที่ติวฟรีในกลุ่มนี้จึงเข้ามาหาผมโพสต์เข้ามาในกล่องข้อความส่วนตัวผมว่าเอ้ยคุณโย่งเฮ้ยคุณโย่งติวดีนี่ทำไมไม่ติวคอร์สเต็มล่ะผมเลยบอกว่าอ้าวจริงเหรอพี่ให้ผมติวคอร์สเต็มเหรอโอเคผมติวได้แต่ผมเก็บตังค์นะอ่าผมบอกอย่างนี้ผมติวได้ผมเก็บตังค์นะติวให้ครบทุกพรบในส่วนภาคกเลยมันจึงเกิดกลุ่มติวนี้ขึ้นมา กลุ่มติวกลุ่มปิด กลุ่มติวกลุ่มปิดใช่ไหมครับชื่อกลุ่มอะไรครับชื่อของมันคือติวพรบ ภาคก ท้องถิ่น วงเล็บสอบผ่าน มันจึงเกิดเกิดกลุ่มติวกลุ่มปิดกลุ่มนี้ขึ้นมาก็คือผมเก็บตังค์เขา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คนที่โพสต์เขาบอกว่าเอ้ยมันมีเพื่อนในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้มันเกิดมาจากกลุ่มนี้นั่นเองที่เขาติวและเขาชอบใจเขาบอกว่าเอ้ยติวดีนี่ทำไมคุณโย่งไม่ติวต่อให้มันครบทั้งเก้าพรบเลยในส่วนภาคกท้องถิ่นผมเลยบอกว่าเอ้าผมติวก็ได้นะแต่ผมเก็บตังค์นะเพราะว่าผมต้องเสียเวลาในการอัดคลิปติวเสียเวลาในการหาข้อมูลแล้วผมก็เอาประสบการณ์นี้ผมสอบมาเป็นสิบสิบสนามสอบในสนามท้องถิ่นเนี่ยผมจะติวให้แบบเต็มฝีมือเลยนะครับผมจะต้องใช้เวลาในการติวนะครับผมขอเก็บตังค์พันห้านะเขาบอกว่าโอเคก็ได้เดี๋ยวจะชวนเพื่อนเข้ามาติวสักประมาณยี่สิบคนในกลุ่มปิดผมบอกโอเคยี่สิบคนก็โอเค มันยังเกิดคนที่เข้ามาติวกลุ่มนี้นะครับเล็กๆมีแค่ยี่สิบคนเองนะครับตอนแรกผมเก็บเงินเขาคนละพันห้าร้อยบาท เขาก็เต็มใจโอเคเขาบอกโอเคเขารวมกลุ่มกันมาได้ยี่สิบคน นะครับจึงเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะให้เปิดให้ดูครับ เนี่ย มันจึงเกิดกลุ่มติวกลุ่มปิดกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับที่ติวพรบครบทั้งเก้าตัวเลยในส่วนของภาคกท้องถิ่น นะครับความเป็นมามันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยคือกลุ่มนี้ มันมียี่สิบคนตอนแรกที่เข้ากลุ่มเขาบอกว่าคุณโย่งทำไมไม่ติวต่อให้มันครบผมบอกว่าโอเคผมติวต่อได้ผมคิดตังค์นะพวกพี่รวมตัวกันมาได้กี่คน แล้วก็มาติวกับผมเขาบอกว่าอารวมตัวกันได้ยี่สิบคนเนี่ยเขาก็รวมตัวกันนะครับแล้วผมก็เปิดกลุ่มนี้ขึ้นมากลุ่มติวกลุ่มปิด นะครับแล้วสมาชิกตอนนี้เป็นยังไงครับจากยี่สิบคนตอนนี้มีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนแล้ว นะครับเขาก็พอใจในการติวของผมในกลุ่มติวฟรีนะครับเขาก็บอกมาเรียนต่อมาติวต่อผมก็บอกโอเคพี่จะเข้ามาติวพี่ก็ติวได้ผมเก็บตังค์นะ เออเพราะว่าผมต้องเสียเวลาในการติวนะครับผมก็มีงานประจำของผมทำอยู่ผมต้องมาตัดต่อวิดีโอต้องรวบรวมข้อมูลเขาก็บอกโอเคเขาก็รับได้เขาชอบการติวของผมเขาก็เข้ามาก็ไงครับเกิดขึ้นมาเป็นคอร์สติวสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคนแล้วเอ้ยไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบกว่าคนแล้วนะครับสองร้อยยี่สิบกว่าคนเนี่ยนะครับ ทีนี้ จบแล้วนะครับในส่วนของติวพรบ ผมตั้งใจจะติวแค่พรบอย่างเดียวตอนแรก ตอนแรกผมตั้งใจจะติวแค่พรบภาคกท้องถิ่นอย่างเดียวนะครับทั้งคอร์สปิดแล้วก็กลุ่มสาธารณะ ต่อมาเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ ตอนนี้นะครับเนื้อหาในกลุ่มติวกลุ่มปิดเนี่ยมันมีเก้าพรบครบนะครับใครที่ต้องการเรียนต้องการติวก็ inbox เข้ามาได้ส่วนตัวของผมนะครับเนื้อหามันมีครบหมดแล้วคลิปติวรวมทั้งหมดเกือบสามสิบชั่วโมงนะครับในส่วนของภาคกท้องถิ่นต่อมานะครับเมื่อผมทำคลิปติวอัปโหลดลงไว้ในกลุ่มนะครับทั้งหมดนะครับเนื้อหามันครบแล้วผมก็ว่างว่างจากเวลางานว่างจากเวลาเล่นเกมว่างจากเวลา cover กีตาร์ลงใน YouTube ผมก็มาแชร์แนวความรู้ที่ผมพอมีที่ผมสอบจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับสอบจนได้บรรจุผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกคณิตศาสตร์ภาษาไทยนะครับแต่ผมก็รู้พอที่จะเอาตัวรอดและสอบผ่านและก็ได้บรรจุณตอนนี้นะครับผมจึงแบ่งปันแนวการทำข้อสอบนะครับพวกตรรกศาสตร์คณิตศาสตร์เบื้องต้นเงื่อนไขสัญลักษณ์ผมก็ทำไงครับผมก็ทำแบบไม่ได้คิดอะไรครับก็กูจะทำฟรีอ่ะกูอยากทำอ่ะผมก็ทำลงใน YouTube แล้วผมก็โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวของผมหน้าเฟซนะครับ คลิปวิดีโอนะครับตอนแรกทำแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับพวกคณิตศาสตร์ภาษาไทยเนี่ยนะครับผมก็โพสต์ไปเรื่อยๆของผมนะครับผมก็โพสต์ไปว่างผมก็ทำคลิปอัดฟรีว่างผมก็ทำไปเพราะผมไม่ได้คิดว่าผมจะเก็บตังค์ตั้งแต่ทีแรกไงทีนี้พอโพสต์เข้าหลายๆโพสต์นะครับทำหลายๆคลิปเข้าทั้งใน YouTube แล้วก็หน้าเฟซของผมเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับตรรกศาสตร์ การติวบทความสั้นติวบทความยาวการเติมคำในช่องว่างอันนี้คือทำแบบไม่ได้คิดอะไรหมึกปากกาติดนะครับมันเลอะใส่ ไม่ได้คิดอะไรคนเข้ามาดูเยอะเยอะมากนะครับเยอะมากแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณโย่งติวดีจังเลยเขาบอกผมนะครับผมไม่ได้เอออเองเขาบอกเอ๊ะทำไมคุณโย่งติวดีจังเลยทำไมไม่เปิดกลุ่มติวคณิตศาสตร์ภาษาไทยให้มันครบทุกเนื้อหาในส่วนของภาคกท้องถิ่นเลยก็คือหนึ่งติวพรบเก้าตัวครบส่วนที่สองก็ติวคณิตศาสตร์กับภาษาไทยด้วยสิผมบอกเอาอย่างนั้นเลยพี่แต่ถ้าผมติวผมคิดตังค์นะ เพราะผมก็เหนื่อยนะผมทำคลิปติวเนี่ยเพราะว่าผมติวฟรีผมว่างผมก็ติวไงใช่ไหมครับอัพคลิปลงไปใน YouTube อัพคลิปลงในหน้าเฟซส่วนตัวของผมผมไม่ได้คิดอะไรมากผมว่างผมก็ทำไงแต่ถ้าพี่จะให้ผมทำแบบ ครอสครอสเต็มรูปแบบติวครบเนื้อหาที่ใช้สอบในส่วนของภาคกท้องถิ่นเนี่ยภาคกท้องถิ่นนะครับคณิตศาสตร์ภาษาไทยผมบอกว่าโอเคผมติวได้แต่ผมคิดตังค์นะเขาก็บอกโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะรวมตัวกันเดี๋ยวจะรวมกลุ่มกันมันจึงเกิดกลุ่มติวกลุ่มนี้ขึ้นมา มันจึงเกิดกลุ่มติวกลุ่มปิดกลุ่มปิดอีกแล้ว กลุ่มปิด ในส่วนของคณิตศาสตร์ และภาษาไทย กลุ่มติวกลุ่มปิดกลุ่มนี้นะครับเก็บตังค์เหมือนกันนะครับเพราะตอนแรกผมตั้งใจจะติวแค่กฎหมายอย่างเดียวแล้วผมก็ติวจบไปแล้วนะครับคลิปวิดีโอก็ยังอยู่ใครสนใจที่จะติวก็ติวต่อได้นะครับเพราะมันเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัปโหลดไว้ในกลุ่มกลุ่มปิดนะครับดูได้เรื่อยๆดูได้ทุกวันนะครับจนกว่าจะสอบทีนี้กลุ่มปิดคณิตศาสตร์ภาษาไทยมันจึงเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ มันจึงเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมา มันเกิดมาจากการเรียกร้องของคนที่ติวนะครับติวกับผมและเขาชอบเขาจึงให้ผมเปิดติวผมไม่ได้เอออคิดจะเปิดติวขึ้นมาเองนะครับเพราะผมก็มีงานประจำผมทำอยู่แล้ว เนี่ยครับมันจึงเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมา เนี่ยครับ กลุ่มติวกลุ่มปิด เห็นไหมครับคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาคกท้องถิ่นแล้วผมก็อัพคลิปวิดีโอลงในกลุ่มนี้แล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้ยังไม่เปิดให้เข้าติวนะครับ กลุ่มนี้ยังไม่เปิดให้เข้าติวนะครับสังเกตดูมีสมาชิกแค่สองคน เนี่ยครับกลุ่มเนี้ยมันมีคลิปวิดีโอ เนี่ยลิงก์คลิปวิดีโอเห็นไหมครับ คำเข้าพวกไม่เข้าพวกการใช้ราชาศัพท์การเรียงข้อความอันนี้เป็นการติวในสนามท้องถิ่นนะครับไม่ใช่สนามกพเพราะเนื้อหามันไม่เหมือนกันนะครับท้องถิ่นกับกพเนี่ยเอาไปใช้ด้วยกันไม่ได้ ดูคลิปเพิ่มเติมเนี่ย มีตั้งหลายคลิปนะครับติวบทความสั้นห้าสิบเจ็ดนาทีติวบทความยาวห้าสิบหกนาทีเติมคำในช่องว่างห้าสิบหกนาทีเติมคำในช่องว่างคลิปสองอีกสิบนาทีนะครับเนี่ยผมก็จะอัพลงไปเรื่อยๆแต่ยังไม่เปิดให้เข้ากลุ่มนะครับเนี่ยเงื่อนไขสัญลักษณ์คลิปหนึ่งเงื่อนไขสัญลักษณ์คลิปสองคลิปสามเนี่ยผมก็เอาเวลาที่ว่างจากการทำงานประจำของผมนะครับจากการรับราชการเนี่ยเออผมก็มาทำคลิปพวกเนี้ย ตรรกศาสตร์เห็นไหมครับอนุกรม เนี่ยยังไม่ครบนะครับมีสิบแปดคลิปยังไม่ครบผมจะอัพคลิปลงไปเรื่อยๆถ้าใครสนใจก็เข้ากลุ่มปิดได้ผมคิดเงินนะครับอันนี้ก็พูดกันตรงๆเลยนะครับเราก็จะมาต่อกันเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็ทยอยอัดคลิปลงไปเรื่อยๆติวจากอะไรเอาอะไรมาติว นะครับคณิตศาสตร์ทั้งคณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็กฎหมายภาคกท้องถิ่นผมเอาอะไรมาติว ผมก็จะบอกว่าผมเอาประสบการณ์ที่ผมสอบมาตั้งหลายสนามสอบนะครับสนามท้องถิ่นเฉพาะสนามท้องถิ่นผมสอบมาไม่ต่ำกว่าสิบสนาม จนได้บรรจุแล้วเข้ารับราชการในตำแหน่งนิติกรนะครับเห็นบ้าๆบอๆแบบนี้สอบบรรจุติดนะครับอ่าสอบแข่งขันของเขาก็พอได้อยู่นะครับไม่ได้เก่งแต่เราก็รู้จักวิธีการเตรียมตัวคณิตศาสตร์ทั่วไปออกได้กว้างมากเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันมันมีส่วนอื่นให้เก็บอีกตั้งเยอะนะครับผมก็จะติวแบบวิธีการของผมที่ผมใช้และผมก็สำเร็จมาแล้วเอามาแชร์ต่อในกลุ่มติวนะครับใครสนใจก็ค่อยเข้ามาติวเนี่ยแหละครับคือกลุ่มติวกลุ่มปิดกลุ่มสาธารณะ ความแตกต่างมันมีที่มาที่ไปแบบนี้นะครับก็คงจะเข้าใจ นะครับอ่าทีนี้ กล้องก็สลับไปสลับมานะครับใช้สมาร์ทโฟนมีกล้องตัวเดียวนะครับมีใครจะมีคำถามอะไรไหมครับถามได้นะครับ ถามได้ตอนนี้ หวังว่าจะคงจะเข้าใจตรงกันแล้วแหละว่าทำไมต้องมีกลุ่มสาธารณะทำไมต้องมีกลุ่มปิดคิดตังค์ด้วยนะครับมันมีที่มาที่ไปแบบนี้นั่นเองนะครับกลุ่มเล็กๆจากแค่ยี่สิบคนที่ต้องการให้ผมเปิดติวแล้วเขาบอกเขาจะจ่ายเงินให้ผมคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อมานะครับ เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนมีคนเข้ามาติวสองร้อยกว่าคนแล้วในกลุ่มพรบทีนี้พอติวไปติวมานะครับคณิตศาสตร์ภาษาไทยผมว่างไงผมผมติวเสร็จแล้วนะครับผมอัพคลิปทั้งหมดลงไปในกลุ่มเสร็จปุ๊บผมก็ว่างผมมีเวลาผมก็มาแชร์ความรู้ที่ผมมีที่ผมประสบการณ์ที่ผมเคยสอบแนวข้อสอบท้องถิ่นที่ผมเคยเห็นผมก็ทำคลิปวิดีโอติวตรรกศาสตร์ติว เงื่อนไขสัญลักษณ์ในรูปแบบของผมหลายๆคนก็คงจะชอบนะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ในกลุ่มเขาก็บอกว่าเอ๊ะคุณโย่งติวดีนี่ทำไมติวแต่พรบล่ะก็ติวคณิตศาสตร์กับภาษาไทยด้วยดิอ่าสนามท้องถิ่นเนี่ยเดี๋ยวพวกพี่จะรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปติวกับคุณโย่งนะครับในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดเดี๋ยวพวกพี่จะ จ่ายตังค์ให้คิดกลุ่มคิดคิดค่าติวเท่าไหร่กลุ่มนี้ผมก็บอกเข้าไปว่าเท่านั้นเท่านี้ประมาณนั้นประมาณนี้นะกลุ่มติวคณิตศาสตร์กับภาษาไทยเนี่ยถ้าพี่จะติวผมจะเก็บตังค์พี่เท่านี้เท่านี้นะแต่พี่ต้องรวมกลุ่มกันนะครับให้ได้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนผมถึงจะเปิดกลุ่มติวนะครับแบบนี้เขาบอกโอเคเดี๋ยวจะรวมกลุ่มกันนะครับตอนนี้มันยังไม่นิ่งคณิตศาสตร์กับภาษาไทยนี่ยังไม่นิ่งนะครับผมจึงยังไม่เปิดกลุ่มติวแต่ผมมีคลิปวิดีโอพร้อมอยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมอัพลงในกลุ่มคณิตศาสตร์ภาษาไทยคลิปทั้งหมดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะทยอยอัดคลิปลงไปเรื่อยๆ นะครับคนไม่ครบคนไม่พอไม่เป็นไรผมมีคลิปอยู่แล้ว ตอนไหนที่คนครบคนพร้อมตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันผมก็จะเปิดกลุ่มติวแล้วผมก็จะเก็บเงินเขาในกลุ่มคณิตศาสตร์ภาษาไทยนะครับส่วนกลุ่มพรบภาคกรท้องถิ่นไม่มีปัญหาใครที่ฟังไลฟ์สดครั้งนี้อยู่อยากจะเข้ากลุ่มติวกลุ่มปิดก็คือเสียเงินติวก็เข้าได้นะครับติวได้ตลอดเวลาเพราะมันเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัปโหลดไว้ในกลุ่มในกลุ่มติวกลุ่มปิดผมไม่ได้ติวสดมันมีคลิปวิดีโอเรียงอยู่แล้วนะครับคุณก็แค่จ่ายตังค์แล้วผมก็อนุมัติให้เข้ากลุ่มคุณก็เข้าไปดูคลิปทั้งหมดมีไฟล์เอกสารให้ดาวน์โหลดดูประกอบการติวมีแนวข้อสอบให้บางส่วน นะครับในกลุ่มติวพรบกลุ่มปิดสมัครได้ทุกวันไม่มีจำกัดจนกว่าจะสอบคุณดูคลิปได้เรื่อยๆจนกว่าจะสอบพอสอบผมพอสอบเสร็จปุ๊บผมดึงปิดกลุ่มถ้าสอบชาติหน้าคุณก็มีสิทธิ์ดูได้ถึงชาติหน้า ตราบใดที่ยังสอบไม่เสร็จกลุ่มนี้จะยังไม่ปิดนะครับกลุ่มติวพรบกลุ่มปิดเนี่ยจะยังไม่ปิดกลุ่มจะยังไม่ยกเลิกกลุ่มคุณดูได้ตลอดเรื่อยๆสอบชาติหน้าคุณก็ดูได้ถึงชาติหน้านะครับ กลุ่มคณิตศาสตร์กับภาษาไทยยังไม่เปิดแต่มีคลิปวิดีโอที่อัพไว้ในกลุ่มรออยู่แล้วรอการรวมตัวกันของพี่เขาที่เขาตกลงกับผมว่าเขาจะรวมตัวกันให้ได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ คนแล้วมาติวกับผมอ่า เข้าใจตรงกันไหมพี่ อ่านะครับมีคนบอกว่าหากลุ่มไม่เจอค่ะกลุ่มไหนครับกลุ่มพรบหรือว่ากลุ่มคณิตศาสตร์ภาษาไทย กลุ่มคณิตศาสตร์ภาษาไทยนี่ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดให้เข้ากลุ่มนะครับ แต่ผมอัพคลิปไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติวจากประสบการณ์ของผมส่วนตัวล้วนๆนะครับผมสำเร็จมาแล้วผมก็วิธีการที่ผมเตรียมตัวผมเอาวิธีการที่ผมอ่านหนังสือนะครับมาถ่ายทอดในกลุ่มติวกลุ่มปิดทั้งในส่วนของพรบและในส่วนของคณิตศาสตร์ภาษาไทย นะครับช่วยย่นระยะเวลาในการอ่านหนังสือเอาเองได้เยอะมากนะครับเพราะผมเจอข้อสอบมาเยอะนะครับสนามท้องถิ่นผมเห็นแนวข้อสอบมาเยอะความลึกความสลับซับซ้อนของแนวข้อสอบมันออกเชิงไหนผมก็เอาไปถ่ายทอดในกลุ่มติวนะครับกลุ่มฟรีผมก็ถ่ายทอดนะครับกลุ่มปิดผมก็ถ่ายทอดผมไม่มีกักความรู้นะครับกลุ่มติวฟรีผมก็ติวให้แบบเต็มตีนเลยนะครับเต็มรูปแบบนะครับไม่ได้กักกักเก๊กเก๊กนะครับถ้าใครชอบก็ค่อยมาติวต่อในกลุ่มเสียเงินถ้าใครไม่ชอบก็ไปติวกับติวเตอร์ท่านอื่นหรือว่าจะอ่านหนังสือสอบเองผมก็ไม่ว่ากันเพราะผมก็เขียนไว้หมดแล้วในโพสต์ที่ปักหมุดว่าเงื่อนไขในการเข้ามาในกลุ่มติวเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างกลุ่มติวของผมเนี่ยกลุ่มติวฟรีเนี่ยผมมีกฎกติกาของผมอยู่นะครับแต่หลายๆคนก็ไม่ค่อยสนใจอ่านกันสักเท่าไหร่นะครับเข้ามาในกลุ่มติวฟรีก็มีแต่จะดูคลิปดูคลิปอย่างเดียวเลยซึ่งผมก็ไม่ได้ว่านะครับนะครับผมก็ไม่ได้ว่ากันแต่อยากให้ดูว่าเออวิธีการดูคลิปมันดูยังไงดูที่โพสต์ปักหมุดเลยว่าผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ต้องเลื่อนหาทีละคลิปทีละคลิปมันจะหาไม่เจอแล้วก็ถ้าอยากติวต่อหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเนื้อหาไม่ครบก็เนื้อหาส่วนที่เหลือนะครับในกลุ่มติวฟรีเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มปิดอ่าถ้าจะเข้าไปก็ต้องเสียเงินค่าลงทะเบียนในการเข้ากลุ่มติวกลุ่มปิด นะครับซึ่งตอนนี้กลุ่มปิดก็มีสมาชิกอยู่แล้วสองร้อยกว่าคนแล้วนะครับอ่ากลุ่มติวกลุ่มปิดพรบนะครับ อ่ามีคำถามอะไรไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกลุ่มอีก เนี่ยครับกลุ่มติวกลุ่มไทยคณิตนะครับ เนี่ยกลุ่มติวท้องถิ่นคณิตไทยกลุ่มปิดใช่ไหมครับยังไม่มีสมาชิกนะครับมีแค่สองคน ยังเพราะว่ายังไม่เปิดให้เข้ากลุ่มเนี่ย คำเข้าพวกไม่เข้าพวกใช่ไหมครับคลิปเนี่ยผมทำรอไว้แล้ว นะครับคลิปเนี่ยผมทำรอไว้แล้ว เนี่ยแล้วผมก็จะอัพคลิปลงไปเรื่อยๆอัพคลิปลงไปเรื่อยๆนี่คือกลุ่มติวกลุ่มปิดคณิตศาสตร์ภาษาไทยส่วนกลุ่มติวกลุ่มปิดพรบภาคกท้องถิ่นนะครับที่ติวครบเนื้อหาทั้งหมดในส่วนของภาคกท้องถิ่นนะครับเฉพาะภาคกท้องถิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลิงก์คลิปติว เนี่ยมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับกลุ่มเนี้ย เนี่ยพรบกลุ่มปิดเนี่ยครับ คุณสามารถสมัครเข้ามาติวได้เลยนะครับและดูคลิปย้อนหลังได้เลยทันทีใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นพรบบริหารงานบุคคลเลยซึ่งในกลุ่มติวฟรีจะไม่มีใช่ไหมครับ มันจะมาอยู่ในกลุ่มนี้เห็นไหมครับบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีบริหารงานบุคคลพรบเมืองพัทยากำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครอง